เทคนิคเคล็ดลับ ง่ายจนไม่รู้จะง่ายยังไง ครูพิกุลกล้าท้าพิสูจน์นะคะ เอาไปลองนะคะ อย่าเพิ่งเชื่อครูพิกุลนะคะ ใครที่อยากให้มีเงินเข้านะคะ ถ้าวันนี้นั่งเศร้าเหงาหงอยอยู่ที่บ้านนะคะ ไม่รู้ว่าจะทำอะไร ลุกขึ้นมาค่ะทำอะไรรู้ไหมคะทำอะไรรู้ไหม ไปกวาดบ้าน ถูบ้านทำความสะอาดบ้าน จัดบ้านนะคะ คุณจะเกิดความมหัศจรรย์ในด้านการเงินอย่างแน่นอนค่ะนะคะ อันนี้ครูพิกุลอยากบอกว่ามันเป็นทริคเป็นเทคนิคเป็นเคล็ดลับทุกศาสตร์นะคะ ไม่ว่าจะศาสตร์ไหนก็ตาม เคล็ดลับความลับนี้นะคะ เอาไปทำดูนะคะ อย่าเพิ่งเชื่อครูพิกุล ลองก่อน แล้วรู้ได้ด้วยตัวเองแล้วเชื่อซะค่ะ แล้วก็ทำให้มันเป็นกิจวัตรหรือว่าทำบ่อยๆ แล้วคุณจะเจอเรื่องปาฏิหาริย์ในเรื่องของการเงินนะคะ สนใจนะคะ เทคนิคเคล็ดลับเกี่ยวกับด้านการเงิน ครูพิกุลมีเยอะมากเลย สนใจทักแชทแอดไลน์มาได้นะคะ ให้ราคาโปร เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทค่ะ